แถวๆนี้แหละครับที่ผมกับแบมรถคว่ำมา
คุณท็อปคะ คุณแบมเขาอยากให้เรามาที่นี่ทำไมอะคะ
ในวันที่เกิดอุบัติเหตุอ่ะ มันมีของบางอย่างตกอยู่
คิม
ฮะ ทำไมหรอ
เปิด
ไม่เธอเปิด
เร็วเปิด
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย เจอแล้ว แหวนเหรอ
ใช่ครับ ใช่จริงด้วยอ่ะ นี่มันแหวนแต่งงานผมกับแบม ผมหามาอยู่นานมากอ่ะ มันอยู่นี่ได้ยังไงอ่ะ แบม
แบมขอให้กฤษ มีความสุขกับการแต่งงานครั้งใหม่นะคะ
พี่คะ พี่แบมขอให้พี่มีความสุขในการแต่งงานครั้งใหม่นะคะ
แบม เรื่องสัญญาของ
ตอนนี้แบมรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าต่อให้เรายึดมั่นในคำสัญญามากแค่ไหน เราก็ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ส่วนกฤษ ก็จะต้องไปตามทางของกฤษ
พี่แบมบอกว่า เขาไม่ติดใจในเรื่องสัญญาแล้วล่ะค่ะ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
แต่ ผมขอโทษนะ ผมขอโทษแบม
รักคุณพิมพ์วดีให้มากๆนะคะ ลาก่อนกฤษ
นี่พวกเธอถ้าจะไปคบใครเป็นแฟนนะ ก็เช็คประวัติเขาดีๆหน่อยแล้วกันนะ ถ้าเกิดไปเจอผีเจ้าสาวแล้วก็ตามอาฆาตอ่ะ กูไม่ชอบ ยังไงยังไงอ่ะ แต่เช็คดีๆหน่อยแล้วกัน นะ ความจริงแถวนี้ก็พอมีอยู่นะ
ฉลาดสมและที่บำรุงสมองทุกวันเพื่ออนาคตที่ไม่สิ้นสุด เอ แล้วเมื่อกี้ที่พูดถึงน่ะ หมายถึงตัวเองหรือเปล่าจ๊ะน้องคิมหัน
อย่างนี้เนี่ยนะคะ
เจ๊คะ ไอ้นี่ตัวแสบเลย วันๆไม่ทำอะไรมองสาวหวานตาทำตาเจ้าชู้อยู่นั่นแหละ ระวังนะจะโดนแบบผีที่แบบตามอาฆาต
นี่แต่พี่แบมอ่ะสุดท้ายแล้วอ่ะเขายอมปล่อยวางปล่อยให้พี่กิจไปแต่งงานใหม่ ดูพี่แบมนี่นะใจกว้างกว้างพวกเธอเลยนะ ควรจะเอาอย่างรู้ไหม
แต่ยังไงความรักระหว่างคนกับผีเนี่ยมันก็ไม่มีทางไปได้หรอก
หนูเลหนูโยม เจ๊มีเรื่องอยากจะรบกวนหน่อยนะจ๊ะ
อะไรอะคะ
คือว่าพรุ่งนี้ จะมีกองถ่ายหนังเข้ามาถ่ายหนังที่นี่
ถ่ายหนัง
ใช่ แล้วก็เขาจะใช้ ร้านทั้งหมดแถวนี้เป็น location ทีนี้เผอิญพรุ่งนี้เจ๊ไม่ว่างอ่ะมีธุระเรื่องจะต้องไปขายที่ดินน่ะก็เลยจะกวนให้หนูสองคนมาช่วยเฝ้าร้านหน่อยได้ไหม
ก็ได้ค่ะพรุ่งนี้พวกเราว่าง
สองคนนี้น่ารักจังเลยนะ แต่ นี่ หนูจิ๋งหายไปไหนได้ตั้งแต่เช้าไม่เห็นหน้าเลยนะลูก
สวัสดีทุกคนที่มีข่าวดีมาบอกโอ้โหตายยากมาก
อ่ะสวัสดีค่ะเจ๊เล้ง
สวัสดีจ้ะ
โอ้ ฟังก่อนสิพรุ่งนี้นะจะมีกองถ่ายมาถ่ายหนังที่นี่
รู้แล้ว
อ้าว รู้แล้วเหรอ แต่ว่า พี่มั่นใจว่าเรื่องนี้ทุกคนยังไม่รู้แน่นอน
อะไรคะ
พรุ่งนี้ทุกคนทั้งหมดที่นี่จะได้ไปเข้าฉากในหนังเรื่องนี้ด้วย จริงสิคือเบยว่าพี่เนี่ยรู้จักกับผู้จัดการกองถ่ายแล้วเขาอะขาดคนเขาก็เลยให้พี่ไปชวนพวกเธอเข้าฉากด้วย เฮ้ยจะดีเหรอ
แล้วเรื่องดูร้านให้เจ๊ล่ะ
เจ๊ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะพวกเราจะดูแลร้านเจ๊เอง
จริงนะ
จริงค่ะ
เฮ้ยหยุดนี่คือการปล้น